สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงกับ VOA ภาคภาษาไทยนะครับ ออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตัน ประจำวันจันทร์ที่ 6 มกราคม 2568 ตามเวลาในประเทศไทย วันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนิติการกำลังวัน ร่วมนำเสนอรายการหัวข้อข่าวสำคัญมีดังนี้ครับ หัวหน้าการ์ดประธานาธิบดียูนขัดขืนร่วมมือจับผู้นำเกาหลีใต้ก่อนกำหนดเส้นตาย มาเลเซียสกัดเรือสองลำบรรทุกชาวโรฮินจาเกือบ 300 คน รักษาความปลอดภัยเข้มข้นทั่วกรุงวอชิงตัน รับมือ 3 งานใหญ่หลังเหตุโจมตีปีใหม่ และพายุหิมะจ่อถล่มหลายรัฐในอเมริกาสัปดาห์นี้ ในส่วนเสริมข่าววันนี้นะครับ มีรายงานเรื่องที่แดนมังกรพร้อมรับปีมะเสงเล็งเศรษฐกิจฟื้นตัวหลังตรุษจีน และส่งท้ายกันวันนี้นะครับ วีเนียร์เถื่อนระบาดโซเชียล ทันตแพทย์วอน อย่าเห็นแก่ของถูก ติดตามรายงานเหล่านี้ได้จาก VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ ครับก็เป็นรายงานที่เราติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับเรื่องของวิกฤตการเมืองเกาหลีใต้ ก็มีความคืบหน้ามานะครับ คุณนิติการ
ค่ะก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดให้ต้องติดตามกันนะคะ
ครับ
โดยล่าสุดค่ะทางหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยของประธานาธิบดียุนซุกยอลแห่งเกาหลีใต้ ซึ่งถูกถอดถอนนะคะ ได้กล่าวในวันอาทิตย์ว่าตนไม่สามารถให้ความร่วมมือในความพยายามจับกุมผู้นำเกาหลีใต้รายนี้ ซึ่งถือเป็นสัญญาณล่าสุดในการเผชิญหน้าในวิกฤตการเมืองของเกาหลีใต้นะคะ
대통 령 보호 서 는 지난 1월 3일
ปาร์คชองจุนหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยกล่าวว่าสาเหตุที่ไม่ให้ความร่วมมือเพราะยังคงมีข้อถกเถียงเกี่ยวกับหมายจับของประธานาธิบดียูน
유 수러운 윤 석열 대 통령에 대한 체포 영장 집행과 관 련해 대통령 관저 출 입을 승 인하 지 않습니다. 대 통 령 보호 서는 무 작정
ที่จะหมดอายุลงในเวลาเที่ยงคืนของวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นค่ะ
수사기 관의 법 집 행을 방해하 는 뜻 이 아닙니 다.
พร้อมกับยืนยันว่าหน่วยงานของตนไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใด
지금 윤 석열 대통령 은
และไม่ได้เป็น
비록
ส่วนของกองกำลังส่วนตัวของประธานาธิบดียูนดังที่ถูกกล่าวหาด้วย
주 권자인
สำนักข่าวยอนหับรายงานว่าความเห็นดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่ศาลในกรุงโซลปฏิเสธคำร้องของทนายความของยูนที่ว่าหมายจับนั้นผิดกฎหมายและไม่ถูกต้องค่ะทนายความของยูนระบุใน Facebook ด้วยว่าหากเกิดข้อผิดพลาดทางกฎหมายในการจับกุมประธานาธิบดีที่อยู่ในตำแหน่งนั่นจะถือเป็นปัญหาใหญ่ ประธานาธิบดียูนกลายเป็นผู้นำเกาหลีใต้คนแรกในประวัติศาสตร์ที่ถูกออกหมายจับจากความพยายามประกาศกฎอัยการศึกเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมปีที่แล้ว ซึ่งนำไปสู่ความวุ่นวายทางการเมืองในประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่อันดับ 4 ของเอเชีย ปัจจุบันมติถอดถอนจากสภากำลังอยู่ในการพิจารณาต่อของทางศาลรัฐธรรมนูญนะคะ โดยผู้นำเกาหลีใต้รายนี้ยังถูกกล่าวหาว่าก่อความไม่สงบและใช้อำนาจโดยมิชอบ สืบเนื่องจากการประกาศกฎอัยการศึกด้วยค่ะ ที่ผ่านมาประธานาธิบดียุนไม่ได้ไปให้การกับเจ้าหน้าที่ตามหมายเรียกถึง 3 ครั้ง ทำให้ศาลกรุงโซลออกหมายจับในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ก็ถูกขัดขวางเอาไว้หลายครั้งจากหน่วยอารักขาความปลอดภัยของประธานาธิบดี โดยให้เหตุผลเกี่ยวกับความมั่นคงและเรื่องการทหาร เมื่อวันศุกร์พนักงานกองสืบสวนและสอบสวนรวมกันราว 100 คน พร้อมตำรวจปราบจลาจลอีก 3,000 คนเดินทางไปยังบ้านพักประจำตำแหน่งที่ยูนพักอาศัยอยู่ทางตอนกลางของกรุงโซลเพื่อเริ่มปฏิบัติการตรวจสอบตามข้อหาก่อความไม่สงบและใช้อำนาจโดยมิชอบค่ะ โดยหน่วยงานสืบสวนสอบสวนการทุจริตหรือ CIO ที่เป็นผู้นำคณะทำงานร่วมนี้ระบุว่าปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เจอการปะทะเล็กน้อยในพื้นที่ ก่อนที่ทีมจับกุมจะเข้าไปเผชิญหน้ากับทหารและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยติดอาวุธอีกราว 200 นาย ที่ประจำการอยู่ห่างจากตัวที่พัก 200 เมตร ที่ด้านนอกทำเนียบของยูนประชาชนจำนวนมากยังคงปักหลักชุมนุมท่ามกลางอากาศเย็นจัดและหิมะตกหนัก โดยมีทั้งคนที่ประกาศว่าจะปกป้องผู้นำรายนี้และคนที่เรียกร้องให้จับกุมเขา มีผู้ประท้วงบางส่วนชุมนุมในแถบใจกลางกรุงโซลท่ามกลางอุณหภูมิต่ำกว่า 5 องศาเซลเซียส และมีหิมะปกคลุมในหลายพื้นที่ ขณะที่มีรายงานตำรวจจับกุมผู้ประท้วงบางส่วนที่ถูกกล่าวหาว่าทำร้ายตำรวจตามรายงานของสื่อยอนหับนะคะโดยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนเดินทางเยือนกรุงโซลในวันอาทิตย์ค่ะเพื่อหารือกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเกาหลีใต้ในประเด็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ค่ะคุณทรงพจน์ค่ะ
ครับ ยังอยู่ในเอเชียนะครับ แต่ว่าขยับมาใกล้บ้านเราบ้างนะครับ เจ้าหน้าที่มาเลเซียเปิดเผยว่าได้สกัดเรือ2ลำที่บรรทุกชาวโรฮิงญาจากเมียนมาเกือบ 300 คนไม่ให้เข้าประเทศอย่างผิดกฎหมายนะครับ โดยสำนักงานควบคุมทางทะเลของมาเลเซียกล่าวว่าได้รับข้อมูลว่ามีเรือ2ลำที่พยายามจะลักลอบเข้าประเทศในสุดสัปดาห์นี้นะครับ หลังจากที่เมื่อวันศุกร์มีเรือลำหนึ่งที่มีชาวโรฮิงญาโดยสารมาด้วย 196 คน ขึ้นบกที่ชายหาดแห่งหนึ่งบนเกาะลังกาวีทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศนะครับ ซึ่งผู้ลักลอบเข้าเมืองทั้งหมดถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้แล้ว ทางการมาเลเซียระบุว่าเจ้าหน้าที่พบว่ามีเรืออีก2ลำลอยลำอยู่นอกชายฝั่งลังกาวีเมื่อคืนวันศุกร์ซึ่งผู้คนบนเรือที่เชื่อว่าเป็นชาวมุสลิมโรฮิงญาจากเมียนมาก็มีสภาพอิดโรยนะครับ รวมทั้งขาดแคลนอาหารและน้ำ โมฮัมหมัดโรเซล อับดุลลาหัวหน้าสำนักงานควบคุมทางทะเลของมาเลเซียแถลงว่าได้มีการจัดส่งความช่วยเหลือให้กับเรือทั้งสองลำนี้ รวมถึงอาหารและน้ำดื่มนะครับก่อนที่จะประกบเรือทั้งสองลำให้ออกไปจากน่านน้ำของมาเลเซีย โดยไม่ได้ระบุว่าเรือดังกล่าวจะมุ่งหน้าไปทางไหน ก่อนหน้านี้ชาวมุสลิมโรฮินจาจำนวนมากที่ลี้ภัยไปยังบังกลาเทศถูกล่อลวงให้ลงเรือเพื่อไปยังประเทศอื่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ โดยเฉพาะมาเลเซียกับอินโดนีเซียที่เป็นประเทศมุสลิม ปัจจุบันคาดว่ามีชาวโรฮินจาอาศัยอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยตามแนวพรมแดนเมียนมาบังกลาเทศมากกว่า 1 ล้านคน ซึ่งหลบหนีความรุนแรงในรัฐยะไข่ของเมียนมามานั่นเอง ในอดีตนะครับแม้มาเลเซียยอมรับผู้ลี้ภัยโรฮินจาจำนวนมากเข้าประเทศเนื่องจากเหตุผลด้านมนุษยธรรม แต่ขณะนี้ทางการกรุงกัวลาลัมเปอร์พยายามจำกัดจำนวนผู้ลี้ภัย เพราะหวาดกลัวว่าจะมีผู้อพยพมากเกินไปนั่นเอง จนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับคาดว่ามีผู้ลี้ภัยและผู้อพยพชาวโรฮินจาในมาเลเซียประมาณ 111,000 คน หรือราว 58% ของจำนวนผู้ลี้ภัยทั้งหมดในมาเลเซียครับคุณนิติการ
ขยับกลับมาที่กรุงวอชิงตันกันบ้างนะคะ เจ้าหน้าที่รักษากฎหมายและหน่วยงานความปลอดภัยทั่วกรุงวอชิงตัน เตรียมรับมือกับการจัดงานสำคัญ 3 งานใหญ่ในเดือนนี้นะคะ หลังจากที่มีเหตุโจมตีในวันปีใหม่ที่นครนิวออร์ลีนส์และการวางระเบิดในรถยนต์ไซเบอร์ทรัคที่นครลาสเวกัสค่ะ งานแรกที่ต้องติดตามกันคือวันจันทร์นี้ตามเวลาสหรัฐนะคะ ทางรัฐสภาสหรัฐจะประชุมเพื่อรับรองผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ หลังจากที่เมื่อ 4 ปีก่อนเคยเกิดเหตุการณ์จลาจล 6 มกราคมปี 2021 เมื่อผู้สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์บุกรุกรัฐสภาเพื่อขัดขวางการลงมติรับรองชัยชนะของโจไบเดน งานที่ 2 คือพิธีศพแบบรัฐพิธีของอดีตประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ ซึ่งจะเริ่มขึ้นในวันอังคารต่อเนื่องไปจนถึงวันพฤหัสบดีนะคะ และในงานสุดท้ายค่ะ คือพิธีปฏิญาณตนรับตำแหน่งของว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในวันที่ 20 มกราคมนี้นะคะ แมตต์ แมคคูลแห่งสำนักงานรักษาความปลอดภัยประธานาธิบดีสหรัฐหรือ US Secret Service กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าเรามีงานพิเศษที่สำคัญต่อความมั่นคงแห่งชาติ 3 งานในช่วง 15 วัน ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าได้มีการเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่นะคะเพื่อป้องกันเหตุร้าย หลังจากที่เพิ่งเกิดเหตุโจมตีที่นครนิวออร์ลีนส์เมื่อวันปีใหม่ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต 15 คน และเหตุวางระเบิดในรถยนต์ไซเบอร์ทรัคหน้าโรงแรมทรัมป์อินเตอร์เนชั่นแนลในนครลาสเวกัส ซึ่งมีผู้เสียชีวิต 1 คน เดวิดซันเบิร์กแห่งสำนักงานสืบสวนกลางสหรัฐหรือ FBI ประจำกรุงวอชิงตันกล่าวว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่พบว่ามีภัยคุกคามต่องานสำคัญ 3 งานนี้แต่อย่างใดค่ะ เมื่อวันศุกร์ US Secret Service ระบุว่าได้เสริมกำลังเจ้าหน้าที่จากทั่วประเทศประจำตามจุดต่างๆในกรุงวอชิงตันแล้ว ซึ่งการรักษาความปลอดภัยตอนนี้อยู่ในระดับสูงสุดเท่าที่เคยมีมาในรอบหลายปี ขณะที่สำนักงานตำรวจกรุงวอชิงตันกล่าวว่าได้เพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่อีกเกือบ 4,000 คน และมีเจ้าหน้าที่ 2,400 คนรับผิดชอบป้องกันบริเวณอาคารรัฐสภาสหรัฐ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหมือนเมื่อ 4 ปีที่แล้ว นอกจากนี้จะมีสมาชิกกองกำลัง National Guard อีก 7,800 คนเข้าร่วมสนับสนุนด้านความปลอดภัยในพิธีปฏิญาณตนที่จะมีขึ้นในวันที่ 20 มกราคมนะคะ แมคคูแห่ง US Secret Service กล่าวว่า ตามสถานที่สำคัญในกรุงวอชิงตันจะมีการติดตั้งรั้วสูง และเพิ่มมาตรการดูแลด้านความปลอดภัยต่างๆในหลายระดับ รวมทั้งการใช้โดรนบินตรวจตราด้วย นอกจากภัยคุกคามจากผู้ไม่ประสงค์ดีแล้วเจ้าหน้าที่ยังเตรียมรับมือกับการชุมนุมประท้วง หลังจากมีรายงานว่ามีประชาชนหลายกลุ่มเตรียมชุมนุมในพิธีสำคัญต่างๆนี้เช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
บรรยากาศติดรั้วรอบสูงนี่ก็เหมือนเป็นภาพย้อนเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะคุณทรงพลแล้วก็หลายพื้นที่ตอนนี้ใกล้ๆของรอบๆกรุงวอชิงตันก็เริ่มมีการนำรั้วแผงกั้นมาจัดวางกันตามพื้นที่ต่างๆแล้วด้วยค่ะ
อืม ใช่ อืม ครับเราก็เริ่มเห็นเจ้าหน้าที่เพิ่มขึ้นตามจุดต่างๆนะครับตามสี่แยกต่างๆก็เริ่มเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ใน
ใช่
ชุดตำรวจบ้างหรือว่าชุดกองกำลัง National Guard บ้างที่ยืนประจำอยู่นะครับ
ค่ะ
นั่นก็เป็นเรื่องของ สุดสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงนะครับนอกจากการอารักขาความปลอดภัยหรือว่าจำนวนเจ้าหน้าที่ที่เราจะเห็นเพิ่มขึ้นแล้วเนาะอีกอย่างหนึ่งที่คนอเมริกันแถวนี้จะได้เห็นอย่างแน่นอนก็คือหิมะนะฮะ
ใช่ ค่ะ
มาเยอะเลยทีเดียวนะฮะหลังจากที่รู้สึกว่ามีคนบ่นว่าปีนี้เนี่ย
หนาวไม่พอ
หนาวไม่พอ
ค่ะ
ก็เลยมาต้องเรียกว่าถล่มเลยนะฮะทั้งพายุหิมะฝนน้ำแข็งลมแรงอุณหภูมิติดลบนี่ระดมกันมานะครับปกคลุมหลายพื้นที่ของอเมริกาในสัปดาห์นี้นะครับและก็อาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าหิมะตกหนักที่สุดในรอบทศวรรษในบางพื้นที่ด้วย หิมะและน้ำแข็งปกคลุมถนนต่างๆในรัฐแคนซัสเนบราสกาและอินเดียนาทางการหลายรัฐประกาศเตือนภัยพายุหิมะนะครับแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่กองกำลัง National Guard ในรัฐเหล่านั้นเข้าช่วยเหลือประชาชนที่มีหลายคนนะครับที่มีรายงานว่าติดอยู่ในยานพาหนะท่ามกลางหิมะที่ตกลงมาด้วย สำนักงานสภาพภูมิอากาศแห่งชาติระบุในวันอาทิตย์ว่าหลายพื้นที่ในภูมิภาคนี้อาจมีหิมะตกมากที่สุดในรอบ 10 ปีเป็นอย่างน้อยนะครับและว่าประชาชนราว 63 ล้านคนในสหรัฐอยู่ในพื้นที่ที่มีการเตือนภัยฤดูหนาวแบบใดแบบหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นฝนน้ำแข็งหรือว่าพายุหิมะหรือว่าลมแรงนั่นเอง ทางหลวงหลายสายที่รัฐอินเดียนาและรัฐแคนซัสปิดเป็นบางช่วงในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับเนื่องจากมีหิมะปกคลุมหนาเจ้าหน้าที่เตือนให้หลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านรัฐดังกล่าว ทางตอนเหนือของรัฐนิวยอร์กนะครับมีหิมะตกหนา เกือบ1เมตรนะครับในช่วงสุดสัปดาห์และคาดว่าพายุหิมะจะเคลื่อนตัวลงทางใต้ในแถบรัฐทางฝั่งตะวันออกในช่วงเย็นวันอาทิตย์และวันจันทร์แล้วก็จะมีอุณหภูมิเย็นจัดไปจนถึงรัฐฟลอริดาทางภาคใต้เลยทีเดียวนะครับ การเดินทางด้วยรถไฟในแถบกลางประเทศหรือ Midwest นั้นถูกยกเลิกหลายเส้นทางนะครับขณะที่เที่ยวบินเกือบ 200 เที่ยวที่เข้าออกจากท่าอากาศยานนานาชาตินครเซนต์หลุยส์รัฐมิสซูรีก็ถูกยกเลิกเช่นกัน อ้างอิงจากข้อมูลของ Flight Aware นะครับ ตั้งแต่วันจันทร์นี้นะครับหลายรัฐทางภาคตะวันออกของสหรัฐซึ่งก็รวมถึงกรุงวอชิงตันด้วยนะฮะจะเผชิญกับอุณหภูมิหนาวเย็นจัดและลมพัดแรงบางพื้นที่อาจมีอุณหภูมิต่ำกว่าระดับปกติราว 7-14 องศาเซลเซียสนะครับ ผู้เชี่ยวชาญของสำนักงานสภาพภูมิอากาศแห่งชาติคาดการณ์ว่ารัฐทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐมีแนวโน้มเผชิญกับอากาศหนาวเย็นและแห้งแล้งเป็นเวลาหลายวัน เนื่องจากก้อนอากาศเย็นนะครับเคลื่อนตัวลงมาจากแคนาดา โดยอาจจะส่งผลไปถึงรัฐจอร์เจียเลยทีเดียวนะครับ ขณะที่นครชิคาโกมีอุณหภูมิติดลบถึงระดับ-7 องศาเซลเซียส และอาจลดลงไปถึง-11 องศาเซลเซียส ส่วนที่รัฐแมริแลนด์นะครับคาดว่าจะมีหิมะสูงราว 20-30 เซนติเมตร ขณะนี้หลายรัฐก็มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อรับมือพายุหิมะแล้วนะครับ รวมทั้งรัฐเวอร์จิเนีย แมริแลนด์ แคนซัส เคนตักกี้ เวสต์เวอร์จิเนีย และอิลลินอยส์ด้วยนะครับ อ่านไปก็หนาวไปนะฮะ
ค่ะ
มาดูภาพในวิดีโอที่ รายการของเรานำมาออกนี่ก็ยิ่งหนาวเข้าไปใหญ่นะฮะ
รู้สึกหนาวแล้วนะคะ แต่จริงๆคือตอนนี้ก็คือได้สัมผัสลักษณะของหิมะตก แต่ว่าเป็นการซ้อมไว้ก่อนตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์แล้วนะคะ ก็เรียกว่าเตรียมตัวเตรียมใจกันที่กรุงวอชิงตันแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงในขณะนี้ค่ะ
ครับแต่ว่าถ้าข้ามไปที่ประเทศจีนตอนนี้ก็อาจจะเตรียมตัวเหมือนกันนะ
อืม
เตรียมตัวรับมือกับปีมะเส็งนะครับซึ่งก็เป็นช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ที่จะมีการเปลี่ยนจากปีมะโรงงูใหญ่ไปเป็นปีมะเส็งงูเล็กที่เขาว่ากันนะฮะ แต่ว่าจะมาพูดถึงว่า ปีมะเส็งเนี่ยจะมี นำเศรษฐกิจการเปลี่ยนแปลงทางด้านใดที่เกิดขึ้นกับจีนบ้างอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ หลายๆคนก็อยากจะทราบนะครับวันนี้คุณนีธิการมีรายงานของ AP เกี่ยวกับประเด็นนี้มาเสนอครับ
ค่ะ ก่อนที่จะไปคุยกันเรื่องราวเศรษฐกิจนะคะ ไปดูบรรยากาศที่ประเทศจีนกันบ้างว่าชาวจีนเขาเตรียมพร้อมสำหรับการเฉลิมฉลองเข้าสู่ศักราชใหม่ คือเขาจะนับในช่วงตรุษจีนเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งปีนี้ก็เป็นคราวของปีมะเส็งหรือปีงูเล็ก ซึ่งในวัฒนธรรมจีนนะคะ ก็บอกว่างูเป็นภาพลักษณ์ที่มีความค่อนข้างซับซ้อน เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของผู้พิทักษ์จิตวิญญาณการเจริญพันธุ์และความมีอายุยืนยาว แต่อีกด้านหนึ่งก็เป็นสิ่งที่สื่อถึงความชั่วร้ายและภัยอันตรายอีกด้วยค่ะ
从形象上来看，它还是能让人有一种这个带来一种恐怖感，对吧？
หวังจวนผู้เชี่ยวชาญด้านตำนานพื้นบ้านของจีนจากมหาวิทยาลัยปักกิ่งให้ทัศนะกับ AP ว่า
因为它蛇也会伤害到人，但是我们把它变成这个
จากภาพที่มองเห็นงูสามารถมอบความรู้สึกหวาดกลัวให้เราเพราะมันสามารถทำร้ายคนได้แต่เราก็เปลี่ยนให้เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมด้วยการลดความก้าวร้าวของภาพลักษณ์ของงูและเพิ่มสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมขึ้นมาแทนที่เช่นเดียวกับปีนักษัตริย์อื่นๆนะคะงูเป็นปีนักษัตริย์ที่มีเสน่ห์และมีคุณค่าทางวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวและเพื่อโอบรับปีมะเส็งของชาวจีนในปีนี้ก็มีการลดทอนภาพที่ดูเป็นภาพที่น่ากลัวหรือว่าเป็นลางไม่ดีนะคะด้วยภาพของสัตว์เลื้อยคลานในมุมที่น่ารักน่าเอ็นดูอย่างที่เห็นในตอนนี้นะคะก็จะเป็นรูปตุ๊กตาตาโตแบ๊วแบ๊วมีขนตาต่างๆก็คือลดทอนความน่ากลัวของงูที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานให้ดูน่ารักแล้วก็ดูเข้าถึงได้ใกล้ชิดกับวัฒนธรรมมากขึ้นนะคะ
文化中的。
แต่อีกด้านหนึ่งค่ะชาวจีนจำนวนมากก็ยังคงแสดงความกังวลเกี่ยวกับอนาคตของเศรษฐกิจแดนมังกรในปีที่จะมาถึงนี้เพราะว่าเศรษฐกิจจีนนะคะยังคงอยู่ในทิศทางที่ไม่สดใสค่ะด้วยความต้องการผู้บริโภคที่ยังซบเซาแม้ว่าจะมีสารพัดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาในช่วงไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ก็ตามที อีกปัจจัยหนึ่งนะคะก็คือว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกมาขู่ว่าจะปูพรมมาตรการกำแพงภาษีอย่างน้อย 60% กับสินค้านำเข้าจากจีนและมีการปิดช่องโหว่ที่ผู้ส่งออกแดนมังกรจะใช้ในการจำหน่ายสินค้าราคาถูกในสหรัฐ ในเรื่องนี้แกรี่อึ้งนักเศรษฐศาสตร์อาวุโสจาก Natixis Corporate and Investment Banking ให้ทัศนะกับ AP ว่าแม้จะมีแรงกดดันด้านการค้ามากขึ้นซึ่งเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในปี 2024 ที่ผ่านมาและบอกว่าจะมีมาตรการจำกัดด้านการลงทุนซึ่งเป็นความไม่แน่นอนที่จีนนั้นไม่ต้องการเท่าไหร่นะคะฝั่งผู้บริโภคชาวจีนลดการใช้จ่ายในสินค้าไม่จำเป็นอย่างเช่นเครื่องสำอางแอลกอฮอล์และเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายครอบครัวจีนจำนวนมากเลือกที่จะประหยัดและอดออมมากกว่าออกมาจับจ่ายเพราะความไม่แน่นอนด้านตลาดแรงงานที่เป็นผลพวงมาจากราคาอสังหาริมทรัพย์และหลักทรัพย์อื่นๆที่ลดลงรวมถึงค่าแรงที่ต่ำในจีนค่ะ
Consumers may not have a very good expectation about how the life or the income would improve, and therefore people will just
นักเศรษฐศาสตร์รายนี้เสริมว่า ผู้บริโภคอาจไม่ได้คาด
save their money.
หวังว่าชีวิตและรายได้ของพวกเขาจะดีขึ้น
And to change that, obviously.
และนั่นทำให้คนมีแนวโน้มที่จะเก็บเงินมากขึ้นกว่าเดิมและนักเศรษฐศาสตร์ผู้นี้ยังแนะว่านโยบายที่จีนควรจะผลักดันนะคะคือการปลุกจิตวิญญาณของผู้คนให้เปลี่ยนทัศนคติในการใช้จ่ายค่ะอย่างไรก็ตามเขาทิ้งท้ายว่าในเวลานี้นโยบายส่วนใหญ่ของจีนนั้นมุ่งเน้นเรื่องการสร้างเสถียรภาพในทุกด้านซึ่งเป็นเรื่องยากที่จะเห็นเรื่องเซอร์ไพรส์ในเชิงบวกนะคะและนั่นอาจไม่ได้ช่วยให้เห็นทิศทางเศรษฐกิจที่สดใสมากนักสำหรับจีนนะคะ จีนจะเข้าสู่ปีนักษัตริย์งูเล็กปีมะเส็งนะคะ ก็คือในวันที่ 29 มกราคมนี้ค่ะ คุณทรงพจน์
ครับผมขอบคุณครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรายงานต่างๆของเราได้อีกครั้งทางเว็บไซต์ voathai.com นะครับรวมทั้งสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram X และ YouTube ครับ กลับมาที่สหรัฐอีกครั้งนะครับ แต่ว่าคราวนี้เป็นข่าวการมอบเหรียญเกียรติยศประธานาธิบดี หรือที่เรียกกันว่า Presidential Medal of Freedom นะครับ ให้กับบุคคลที่ทำหน้าที่ทำประโยชน์ต่างๆ ให้กับประชาชนนะครับ ให้กับสังคม เป็น 19 คนที่มาจากหลายวงการทั้งการเมือง สิทธิพลเมือง กีฬาบันเทิง วิทยาศาสตร์ และความหลากหลายทางเพศนะครับ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐฮิลลารีคลินตันคือหนึ่งในผู้ที่ได้รับเหรียญเกียรติยศจากประธานาธิบดีโจไบเดนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ในพิธีซึ่งจัดขึ้นที่ทำเนียบขาว โดยมีสามีอดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันและบุตรสาวเชลซีคลินตันเข้าร่วมงานด้วย อดีตพ่อมดการเงินและผู้บริจาคเพื่อสังคมจอร์จโซรอส นักแสดงเจ้าของรางวัลออสการ์หลายสมัยแดนเซลวอชิงตัน และโบโน่นักร้องนำวงดนตรีร็อกชื่อดัง U2 คือส่วนหนึ่งของผู้ที่ได้รับเหรียญเกียรติยศดังกล่าวในปีนี้นะครับ ถือเป็นเกียรติประวัติสูงสุดสำหรับพลเมืองอเมริกันเลยทีเดียว ประธานาธิบดีไบเดนกล่าวในพิธีเปิดงานว่าข้าพเจ้าขอมอบเหรียญเกียรติยศเป็นครั้งสุดท้ายในตำแหน่งประธานาธิบดี ให้แก่กลุ่มบุคคลพิเศษผู้อุทิศตนในการสร้างสรรค์วัฒนธรรม และความเป็นอเมริกา พร้อมกล่าวขอบคุณผู้ที่ได้รับรางวัลทุกคนนะครับ ในจำนวนผู้ที่ได้รับเหรียญเกียรติยศทั้ง 19 คนนั้นมี 4 คนที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ได้แก่อดีตผู้ว่าการรัฐมิชิแกนจอร์จ ลอมนีย์ อดีตวุฒิสมาชิกโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี อดีตรัฐมนตรีกลาโหมแอช คาร์เตอร์ และแฟนนี่ ลูเฮเมอร์ ผู้นำสิทธิพลเมืองที่วางรากฐานของกฎหมายสิทธิในการเลือกตั้ง หรือ Voting Rights Act เมื่อปี 1965 ในส่วนของผู้ใจบุญที่บริจาคเงินเพื่อการกุศลหรือทำงานเพื่อสังคมนะครับ นอกจากจอร์จโซรอสแล้วก็ยังรวมถึงเชฟชื่อดังโฮเซ่แอนเดรส ผู้ก่อตั้งมูลนิธิ World Central Kitchen นะครับ และโบโน่ที่ทำงานรณรงค์เพื่อความยุติธรรมทางสังคม บุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงและกีฬาหลายคนก็ได้รับเหรียญที่ว่านี้เช่นกันนะครับ เช่นเลโอเนลเมสซี่ยอดนักฟุตบอลชาวอาร์เจนตินา เมจิกจอห์นสันอดีตนักบาสเกตบอลระดับตำนาน และไมเคิลเจฟ็อกซ์ดาราผู้ออกมารณรงค์ช่วยเหลือผู้ป่วยโรคพาร์กินสันเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ก็ยังรวมถึงนักอนุรักษ์คนสำคัญเจนกูดอลอดีตหัวหน้าบรรณาธิการนิตยสาร Vogue แอนนาวินทัวร์และแฟชั่นดีไซเนอร์ราฟ รอเลนที่ถือเป็นดีไซเนอร์คนแรกที่ได้รับรางวัลนี้นะครับ จากเรื่องของการมอบเหรียญเกียรติยศนะฮะไปที่อันดับภาพยนตร์กันบ้างคุณนิติการ
ค่ะก็มีการสลับสับเปลี่ยนกันในโผ Top 5 นะคะ เพราะว่าหนังแอนิเมชันจากค่าย Disney Studio Mufasa ก็ขึ้นครองบัลลังก์อันดับ 1 บนตาราง Box Office ในสุดสัปดาห์แรกของปี 2025 นะคะ ส่วนแชมป์เก่า Sonic the Hedgehog 3 นะคะ จากค่าย Paramount หล่นลงมาอยู่อันดับ 2 ค่ะ ในช่วงสัปดาห์ที่ไม่มีหนังเข้าใหม่ที่โดดเด่นเลยนะคะ โดยมูฟาซ่าก็ทำเงินเพิ่มได้อีก 23 ล้าน8แสนดอลลาร์ในสัปดาห์ที่ 3 ที่เข้าฉาย รายได้รวมในอเมริกาเหนือตอนนี้แตะระดับ 170 ล้านดอลลาร์นะคะ ส่วน Sonic ภาค 3 ก็ตามมาไม่ห่างค่ะ เก็บเงินเข้ากระเป๋าไปอีก 21 ล้าน2แสนดอลลาร์ ตัวเลขรายได้ในอเมริกาเหนือขึ้นไป 187 ล้านดอลลาร์แล้วนะคะอันดับ 3 Nosferatu ยังคงอยู่ที่เดิมกับหนังแนวสยองขวัญแวมไพร์ที่ฉายมาแล้ว 2 สัปดาห์ทำเงินไปอีก 13 ล้าน2แสนดอลลาร์ค่ะ อันดับ 4 Moana 2 ค่ะ ไต่ขึ้นจากอันดับ 5 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้รายได้อีก 12 ล้าน4แสนดอลลาร์ทำให้เรียกว่าเก็บรายได้ในตลาดทั่วโลกไปแล้ว 960 ล้านดอลลาร์นะคะ ก็จะทะลุหลักพันล้านในอีกไม่กี่วันนี้ละค่ะ และในอันดับ 5 นะคะ เป็นเจ้าเก่าหน้าเดิมค่ะสำหรับ Wicked ที่เข้าฉายมานานกว่า 1 เดือนแล้ว ล่าสุดก็เก็บไปอีก 10 ล้าน2แสนดอลลาร์นะคะ แล้วก็ได้อานิสงส์จากการเข้าชิงรางวัลลูกโลกทองคำมาหลายรางวัล รวมถึงภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแนวเพลงหรือตลกนะคะ โดยจะมีการประกาศผลกันในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 5 มกราคมนี้ตามเวลาสหรัฐนี่แหละค่ะคุณโสพจน์
ครับผมก็ต้องรอชมกันนะครับ ส่งท้ายวันนี้นะครับเรามีรายงานนะฮะที่เป็นเรื่องของสุขภาพนะฮะแต่เป็นสุขภาพฟันรับวันปีใหม่นะฮะผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าการทำวีเนียร์นะครับหรือเทคนิคทางทันตกรรมแบบเคลือบฟันเทียมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แบบผิดกฎหมายกำลังแพร่ระบาดในโลกออนไลน์แล้วก็อาจจะเป็นอันตรายต่อผู้ที่หลงเชื่อด้วยนะครับคุณคมสันศรีธนวิบุญชัยมีรายงานจาก AP มาเสนอส่งท้ายครับ
รอยยิ้มที่สวยนะครับจะช่วยเสริมความมั่นใจและสร้างบุคลิกภาพที่ดีให้แก่ผู้พบเห็น หลายคนจึงพยายามหาวิธีเพื่อปรับปรุงรูปลักษณ์ของฟันที่มีปัญหา หนึ่งในทางเลือกคือการทำวีเนียร์หรือเทคนิคทางทันตกรรมเคลือบฟันเทียมแบบบาง อย่างไรก็ดีพบว่าปัจจุบันมีการนำเสนอบริการวีเนียร์แบบผิดกฎหมาย ที่อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้หลงเชื่อ การทำวีเนียร์เป็นการใช้วัสดุมายึดบริเวณผิวด้านหน้าของฟันเพื่อช่วยแก้ไขข้อบกพร่อง เทคนิคนี้จะถูกออกแบบให้เหมาะสมสำหรับปัญหาของแต่ละบุคคล ทันตแพทย์มักคิดค่าบริการทำวีเนียร์ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 ดอลลาร์ต่อฟันหนึ่งซี่ หากเลือกวัสดุที่ทำจากพอร์สเลนหรือวัสดุเคลือบกระเบื้องก็จะมีราคาที่สูงกว่า วีเนียร์มักถูกมองว่าเป็นทันตกรรมเพื่อความงาม และประกันสุขภาพมักที่จะไม่ให้ความคุ้มครอง โดยราคาที่สูงทำให้มีผู้ฉวยโอกาสนำเสนอการทำวีเนียร์ในราคาที่ถูกกว่าจนน่าประหลาดใจ ซึ่งพบว่ามักที่จะโฆษณาผ่านทางออนไลน์ เป็นบริการที่ไม่มีใบรับรองและไม่ได้มาตรฐาน กลุ่มบุคคลที่เรียกตัวเองว่าช่างทำวีเนียร์หรือว่า Veneer Techs มักปรากฏตามฟีดในแอปอย่าง Instagram หรือว่า TikTok อ้างว่าให้บริการเคลือบฟันเทียมเต็มรูปแบบในราคาที่ถูกกว่าการไปพบทันตแพทย์ หรือบางกรณีถึงกับบอกว่าเปิดการฝึกสอนและมอบใบรับรองให้แก่ผู้ที่ต้องการประกอบธุรกิจ ผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย เพราะการทำวีเนียร์ในสหรัฐต้องดำเนินการภายใต้การดูแลของทันตแพทย์ที่ได้รับใบอนุญาตเท่านั้น ตามข้อมูลของสมาคมทันตแพทย์อเมริกันหรือว่า ADA การทำวีเนียร์เกี่ยวข้องกับการลอกเคลือบฟันธรรมชาติออกบางส่วน และติดวัสดุเคลือบใหม่เข้าไปแทนที่ เป็นกระบวนการที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ โดยทั่วไปวีเนียร์มีอายุประมาณ 5-15 ปีก่อนที่จะเสื่อมสภาพและต้องเปลี่ยนใหม่ ทันตแพทย์เอดาคูเปอร์จากนิวยอร์กและเป็นโฆษกของ ADA เผยว่า เราต้องได้รับการศึกษาฝึกอบรมเป็นเวลาหลายปี และต้องได้รับใบอนุญาตจากหน่วยงานกำกับดูแลต่างๆ จึงจะสามารถประกอบวิชาชีพได้ ดังนั้นการทำวีเนียร์โดยบุคคลที่ไม่มีใบอนุญาตจึงมีความเสี่ยง การทำวีเนียร์ที่ไม่ได้มาตรฐานอาจก่อให้เกิดปัญหามากมาย อย่างเช่นอาการปวดอย่างมาก เส้นประสาทเสียหาย และการสูญเสียฟัน ตามขั้นตอนแล้วก่อนที่จะลอกเคลือบฟัน ผู้ป่วยจะต้องได้รับการดมยาสลบก่อน ทันตแพทย์แซคทรูแมนผู้ให้บริการทันตกรรมจัดฟันในเมืองลาสเวกัสอธิบายว่า หากดำเนินการดมยาสลบไม่ถูกต้อง ผู้รับบริการจะเจ็บปวดอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงของการลอกเคลือบฟัน ที่อาจจะลึกจนทะลุไปถึงโพรงประสาทฟัน ซึ่งเกี่ยวพันกับหลอดเลือดและเส้นประสาท หนึ่งในปัญหาใหญ่จากการทำวีเนียร์ที่ไม่ได้มาตรฐาน คือไม่มีการคัดกรองผู้ป่วย อย่างเช่น หากผู้เข้ารับบริการมีโรคเหงือกหรืออาการฟันผุและไปทำวีเนียร์แบบผิดกฎหมาย ท้ายที่สุดปัญหาอาจจะลุกลามไปถึงขั้นสูญเสียฟันได้ สมาคมทันตแพทย์อเมริกันชี้นะครับว่าเว็บไซต์ของ ADA มีรายละเอียดเกี่ยวกับข้อกำหนดการฝึกอบรมและใบอนุญาตสำหรับทันตแพทย์ทั่วสหรัฐ นอกจากนี้รัฐส่วนใหญ่ยังมีเว็บไซต์ที่บุคคลทั่วไปสามารถค้นหาและตรวจสอบข้อมูลใบอนุญาตสำหรับทันตแพทย์รวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ ซึ่งนับเป็นวิธีที่ช่วยให้เราสามารถค้นหาผู้ให้บริการทันตกรรมที่ถูกต้องตามกฎหมายในสหรัฐ ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย VOA รายงาน
ครับและที่จบไปคือรายงานข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันวันนี้นะครับ ผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนีธิกาญจน์ กำลังวรรณขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณทรงพจน์คุณนีธิกาญจน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ต้องเตรียมตัวรับอากาศหนาวเย็นหนาวจัดหิมะตกในช่วงนี้แล้วถูกไหมคะ ตอนนี้เย็นมากแล้วใช่ไหมคะ
อุณหภูมิก็ลดต่ำลงเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ค่ำคืนนี้นะคะ ก็จะเป็นประกาศเตือนเรื่องของพายุหิมะนะคะ
พายุหิมะ
ตั้งแต่ช่วง
อืม
5 ทุ่ม 4 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ตามเวลาสหรัฐจนถึงประมาณเช้าวันอังคารเลยอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือข้ามสองคืน
ข้าม 2 คืน
นะฮะก็ตกต่อเนื่องเลยนะฮะก็มี
อืม
หลายพื้นที่ก็คาดว่าจะมีหิมะสูงประมาณ 20-30 เซนติเมตร
ใช่
คุณนีธิการนี่ก็
ใช่
ค่ะ
ถอนหายใจเฮือกเลยนะฮะเตรียมตัวเตรียมใจ
คือหลายคนที่เวลาไปท่องเที่ยวก็จะบอกว่าการมีหิมะตกเนี่ยมันดีนะมันสวยบ้านเมืองสวยงามนะคะแต่ว่าคนที่ใช้ชีวิตเนี่ยก็
รับหิมะ
จะมองอีกแบบนึงว่าการใช้ชีวิตก็ค่อนข้างจะลำบากก็มีการปิด
ลำบาก
โรงเรียนนะคะแล้วก็การเดินทางสัญจรก็ค่อนข้างจะ เกิดความลำบากนิดนึงค่ะ
ค่ะ จากบรรยากาศของการ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มาแบบสดใสมาวันนี้ต้องแต่งตัวรัดกุมเพื่อที่จะเดินทางอย่างปลอดภัยถูกไหมคะคุณนิติการคุณทรงพจน์กับช่วงเวลาแบบนี้ก็ขอให้
ใช่
สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ไม่มีปัญหาในการเดินทางและก็การใช้ชีวิตมากมายนะคะตกหนักในรอบหลายทศวรรษเหรอคะ
อันนี้เป็นบางพื้นที่นะฮะ อย่างที่ในรายงานคือในบางพื้นที่ของรัฐอินเดียนารัฐแคนซัสเนี่ยจะถือว่า
ค่ะ
ค่ะ
ตกหนักในรอบ 10 ปีเลยนะฮะ ส่วนแถวนี้ก็ต้องบอกว่าตกหนักในรอบหลายปี
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้เจอหิมะ
ใช่
ค่ะ
หนาถ้าเป็นไปตามพยากรณ์อากาศจริงๆนะ ก็จะหนาแบบหลายๆปีซึ่งเราไม่ได้พบเจอเลย
ค่ะ ใช่ซึ่ง
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยทางนักอุตุนิยมวิทยาเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยค่อนข้างร้อนในช่วงคือเทียบกับปีก่อนๆนั้นตั้งแต่
ค่ะ
ช่วงพฤศจิกาธันวาแต่พอมาเดือนมกรานี่คือแบบเจอเต็ม
ค่ะ
เรียกว่า
ที่เลย
คือก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเรื่องของ โลกร้อนเนี่ยอาจจะไม่ได้มองว่าจะต้องเป็นอากาศร้อนอย่างเดียวก็ต้องกังวลว่าอากาศที่มันแปรปรวนหนักๆอย่างเนี้ยคือ
แปรปรวนใช่
กลับมาหนาวเฉียบพลันอย่างรวดเร็วอันนี้ก็ต้องเป็นประเด็นที่น่ากังวลเหมือนกันค่ะ
ค่ะคุณนิติการกำลังจะบอกว่าหิมะตกไม่ได้แปล